สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวละอร รัตน์ สุวรรณขาว นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย สาขาภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีค่ะ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ส่งมอบของขวัญปีใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้ชาวเกษตรกร ผ่านโครงการชำระดีมีคืน เพื่อเป็นการบรรเทาภาระทางการเงินของชาวเกษตรกร ที่ได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจ และการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจในทุกภาคส่วน ซึ่งที่ผ่านมาธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ได้ออกมาตรการช่วยเหลือเกษตรกร ผู้ประกอบการ สถาบันเกษตรกร ทั้งการขยายระยะเวลาชำระหนี้ ลดดอกเบี้ย รวมถึงการสนับสนุนสินเชื่อฉุกเฉิน เพื่อช่วยผ่อนคลายภาระด้านหนี้สิน และค่าใช้จ่ายของลูกค้าอย่างต่อเนื่อง และเพื่อเป็นการขอบคุณลูกค้าที่มีประวัติการชำระหนี้ดี รวมถึงการช่วยเหลือลูกค้าที่ยังมีหนี้อันเป็นภาระหนัก สามารถมีเงินกลับคืนสู่กระเป๋า เพื่อนำมาเป็นค่าใช้จ่ายที่จำเป็น หรือค่าใช้จ่ายในช่วงเทศกาลปีใหม่ อันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในภาพรวมของประเทศ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์จึงได้ออกมาตรการ โครงการชำระดีมีคืน
โครงการชำระดีมีคืน เป็นโครงการที่ รัฐบาลได้พักชำระหนี้เกษตรกรทั้งระบบ หนึ่งล้านสี่พันล้านบาททั่วประเทศนะครับ หากลูกค้านะครับ ประสงค์จะชำระในช่วงตั้งแต่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ธนาคารจะลดดอกเบี้ย ที่ชำระนะครับ ร้อยละยี่สิบนะครับสำหรับเกษตรกรทั่วไป ส่วนถ้าเป็นสถาบันเกษตรกร เราจะลดดอกเบี้ยให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเกษตรกรนะครับ ต่อรายนะครับที่มาชำระที่เราจะลดดอกเบี้ยให้ ไม่เกินรายละ ห้าพัน บาทนะครับ ส่วนสถาบันนะครับไม่เกินสถาบันละ ห้าหมื่น บาทนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกิน ห้าหมื่น บาทนะครับ รวมเบ็ดเสร็จนะครับทั่วประเทศนะครับ จะ วงเงินสูงสุดนะครับไม่เกิน สามพัน ล้านบาท ถ้าหมดแล้วหมดเลยนะครับ ใครชำระก่อนได้ก่อนนะครับ ขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรนะครับ ให้เข้าร่วมโครงการนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นของขวัญปีใหม่ที่ทางธนาคารและก็รัฐบาลนะครับ ได้เป็นของขวัญมอบให้กับเกษตรกรทุกท่านครับ
โครงการชำระดีมีคืน ดีต่อเกษตรกร ปกติชำระหนี้แล้วบ่ ได้คืนดอกเบี้ย ตอนนี้โครงการนี้ทำให้ได้รับเงินคืนรู้สึกดีใจหลายที่ ธกสมีโครงการนี้ค่ะ